สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 21 มิถุนายน ปี 2568 นะครับ มีหนึ่งเรื่องมาอัปเดตนะครับสำหรับในเรื่องของเงินสวัสดิการค่าเล่าเรียนบุตรนะครับเช็คใครได้บ้างนะครับได้สิทธิ์เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เบิกได้ครับเงินค่าเล่าเรียนบุตรนะครับเช็คสวัสดิการนะเงินค่าเล่าเรียนบุตรเนี่ยทางด้านของกรมบัญชีกลางชี้เบิกได้ตามสิทธิ์ เช็คครับว่าใครได้สามารถเบิกได้ รู้หรือไม่ครับใครที่สามารถเบิกค่าเล่าเรียนนะครับบุตรได้บ้างซึ่งเป็นสวัสดิการหนึ่งที่รัฐนะครับจัดให้แก่ข้าราชการและลูกจ้างประจำของส่วนราชการ รวมถึงพนักงานรัฐวิสาหกิจบางแห่งเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการศึกษาของบุตรโดยการเบิกค่าเล่าเรียนบุตรนั้นกรมบัญชีกลาง ได้ปรับปรุงพระราชบัญญัติกฤษฎีกาเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรปี 62 นะครับซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 13 มิถุนายนปี 2562 มาจนถึงปัจจุบันครับ ทั้งนี้ครับกรมบัญชีกลางได้ให้ความรู้สำหรับผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรมีใครบ้าง ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรตามพระราชกฤษฎีกาเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรพ.ศ. 2562 มาตรา 4 ได้แก่ 1.1 ข้าราชการและลูกจ้างประจำซึ่งรับเงินเดือนหรือค่าจ้างจากเงินงบประมาณรายจ่ายงบบุคลากรของกระทรวงนะครับอันนี้ก็สามารถรับได้ ลูกจ้างชาวต่างประเทศที่มีหนังสือสัญญาจ้าง รับได้ครับผู้ที่ได้รับบำนาญปกติหรือผู้ที่ได้รับบำนาญพิเศษเหตุทุพพลภาพ ก็สามารถที่จะได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกันนะอันนี้3กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ส่วนที่ยกเว้นนะครับก็จะมีข้าราชการการเมืองอันนี้ยกเว้นนะครับข้าราชการตำรวจชั้นพลตำรวจที่อยู่ในระหว่างเข้ารับการอบรมในสถานศึกษาของกรมตำรวจครับซึ่งเป็นการศึกษาอบรมก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ราชการประจำครับอันนี้ก็ยกเว้นเช่นเดียวกันนะครับ บุตรของผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับสิทธิกี่คนนะครับก็ต้องบอกว่าบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายซึ่งมีอายุครบ3ปีแต่ไม่เกิน25ปีลำดับที่1ถึง3โดยนับเรียงตามลำดับการเกิดก่อนหลังทั้งนี้ครับไม่ว่าเป็นบุตรที่เกิดจากการสมรสครั้งใดหรืออยู่ในอำนาจปกครองของตนหรือไม่ใครที่ไม่มีบุตรหรือมีบุตรไม่ถึง3คนแต่ต่อมามีบุตรแฝด ทำให้รวมแล้วมีบุตรเกิน3คนให้สามารถเบิกค่าเล่าเรียนของบุตรแฝดได้ทุกคนนะ และถ้าบุตรคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตพิการไร้ความสามารถก่อนอายุ25ปีบริบูรณ์ ให้ลดจำนวนบุตรที่ได้รับสิทธิ์ลงจนเหลือไม่เกิน3คนจึงจะมีสิทธิ์เบิกค่าเล่าเรียนบุตรเพิ่มได้นะครับสถานที่เบิกค่าเล่าเรียนบุตรนั้นขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดที่ข้าราชการทำงานอยู่นะครับอันนี้ก็ขอบคุณทางด้านของกรมบัญชีกลางที่อัปเดตแล้วก็แบ่งปันสำหรับในเรื่องของการเบิกเกี่ยวกับการศึกษาบุตรนะโอเคครับก็อันนี้เป็นรายละเอียดอย่างไรก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนี้นะฮะเอาละนี่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญสำหรับเงินสิทธิสวัสดิการค่าเล่าเรียนบุตรนะครับผมก็สามารถดำเนินการต่อได้ภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากเดี๋ยวข้างหน้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านเราจะนำกลับมานะครับแบ่งปันอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับสิทธิ์และก็ไม่พลาดสิทธิ์ที่ควรจะได้รับนั่นเองนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ